เตรียมหั่นผักนะครับเอาไว้ใส่ลาบ หั่นเครื่องในก่อนนะครับ นะครับเราจะทำลาบหมูนะครับเรามาดูส่วนผสมนะครับนี่นะครับหมู เนื้อสันสับละเอียดนะครับ ข้าวคั่วนะครับ หอมแดงต้นหอมผักชี เครื่องใน มะนาวน้ำปลานะครับ พริกลาบเหนือ นะครับ น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็พริกป่นนะครับ มาเราจะเริ่มทำนะครับ ก็ หมูบดนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป หอมมากเลยข้าวคั่ว พริก พริกลาบนะ น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลานะครับ เครื่องใน คนให้เข้ากันนะครับ มะนาวสิ ชอบเปรี้ยวมากครับก็ใส่มะนาวเยอะนะ คลุกเข้ากัน ใส่ผักครับใส่หอมแดงผักชีแล้วแต่ชอบนะใครไม่ชอบก็อย่าไปใส่เยอะแต่ผมชอบทานผัก ใส่ไปคน ชิมดูสิ อืมได้พริกลาบ เสร็จแล้วครับ ครับมาชิมกัน ลาบหมูดิบนะครับ เดี๋ยว อะไรเนี่ย สมุนไพร สักหน่อย อ้าวไม่มีช้อนไม่เป็นไร ยอด